ดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์เช่นเคยกับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับอย่าลืมนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยตอนนี้ยอดน้อยน้อยนะยอดยอดกดไลค์ก็ไม่ก็น้อยมากเลยทุกคนดูคลิปไปกว่าดูดูคลิปไปคลิปกว่าจะจบก็ฝากกดไลค์หน่อยเนี่ยที่มันจะเป็นปุ่มกดไลค์อย่างเงี้ยนะทุกคนก็ฝากกดไลค์หน่อยนะหรือว่าใครชอบเลขอะไรงวดนี้ที่อาจารย์สรุปไปก็คอมเมนต์กันด้วยทุกคนนะยอดยอดวิวไม่ขึ้น <laughs> ยอดวิวไม่ขึ้นฝากกันด้วยนะอ่ะมาทุกคนมามีคนบอกว่าอาจารย์อาจารย์ไม่สรุปเลขโค้งสุดท้ายบ้างวันนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปเลขโค้งสุดท้ายมารีบลงให้ก่อนเลยทุกคนนะไม่รู้ว่าเลขอั้นเลขดังมันอดังอะไรยังไงมาอะไรยังไงก็ไม่รู้แหละนะแต่วันนี้ก็จะมา สรุปแนวเลขดวงนะหรือมาเอาเลขตามหลักก่อนเนาะก่อนที่จะมาสรุปเลขนะจากหนึ่งร้อยตัวให้เหลืออยู่แค่หกตัวจากหกตัวให้เหลืออยู่แค่สามตัวแล้วจากสามตัวก็ฟันเน้นๆไปมันจะเข้าเหมือนงวดที่ผ่านมาอีกหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นก็จะพยายามทำให้เต็มที่ทุกคนนะอ่าเลขหลักประจำหลักใช่ไหมถ้าเลขประจำหลัก นะเลขประจำหลักในงวดนี้นะตรงกับวันพฤหัสที่สามสิบก่อนปีใหม่นะ ก็อยากจะให้ทุกคนมีโชคลาภก่อนปีใหม่นะทุกคนนะเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคบางคนบอกว่ามาหาอาจารย์ที่สำนักโอ้โหดูคลิปอาจารย์อยู่นะแต่ไม่ซื้อเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นไปเอาเลขตัวอื่นก่อนอย่างนี้นะอ่าเป็นอย่างนั้นบางคนบอกว่าดูคลิปอาจารย์แล้วเขียนไว้เรียบร้อยแล้วถึงวันมันตรงเลขอั้น นะก็เลยไม่เอาทุกคนนะอั้นไม่อั้น ยังไงก็เอาไว้เถอะ นะจะมากจะน้อยก็เป็นเงินเป็นทองนะอ่าสนับสนุนให้ เสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะอ่านะมาทุกคนมาสรุปถ้าเด่นหลักศูนย์เริ่มเดี๋ยวไล่แต่ละหลักก่อนนะศูนย์ถึงเก้าก่อนนะว่าแต่ละหลักจะเป็นยังไงทุกคนก็ลองจดไว้ดูนะอ่าจดดูไว้ว่าเด่นแต่ละหลักไงเลขกำลังวันที่หลักศูนย์เลขกำลังวันพฤหัสที่เด่นหลักศูนย์ก็คือศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า นะศูนย์ แปด นะศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด นะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้คือเด่นหลักศูนย์นะ อ่าแล้วก็แต่แต่ถ้าใครจะชอบก็คืองวดนี้มันรูดห้ารูดศูนย์ก็รูดห้ารูดศูนย์ก็ได้แต่ถ้าเด่นหลักศูนย์ก็จะมีอ่าศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าอะไรเงี้ยนะถ้าได้เด่นหลักหนึ่งเด่นหลักหนึ่งก็จะเด่นอยู่ที่อ่า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปดเด่นสุดๆก็คือหนึ่ง สอง หนึ่ง แปดและหนึ่ง เก้าอันนี้หลักหนึ่งนะถ้าหลักสองหลักสองถ้าเด่นสุดในหลักสองก็คืออ่าสอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า อันนี้หลักสองนะถ้าเด่นหลักสาม เด่นหลักสามก็จะเป็นอ่าสาม ศูนย์ นะ สาม ห้า นะสามเก้า นะถ้าเด่นหลักสี่ก็จะเป็นสี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปดแล้วก็สี่หก แต่ถ้าเด่นหลักห้าก็จะเป็น หลักห้าก็จะเป็นห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ห้าเก้า ถ้าเด่นหลักหกก็จะเป็น หกหนึ่ง หกสี่หกแปด แล้วก็หกเก้า เด่นหลักเจ็ดก็จะเป็น เจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดนะเด่นหลักแปดก็จะเป็น แปดสอง แปดห้า แปดเก้า นะ เด่นหลักเก้าก็จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเก้า นะอันนี้คือเด่นหลักเก้าเด่นเลขเบิ้ลเด่นเลขเบิ้ลจะมีอยู่ทั้งหมดเด่นเลขเบิ้ลจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวก็คือ อ่าห้าห้า เจ็ดเจ็ดแล้วก็ เก้าเก้าอันนี้คือเด่นเลขเบิ้ลนะ ถ้าเด่นสุดเลขเบิ้ล แต่ถ้ามาสรุปจาก หนึ่งร้อยตัว สรุปออกมาให้เหลือหกตัวเด่นกำลังวันพฤหัส เด่นกำลังวันพฤหัสที่สรุปเด่นออกมาในเลขกำลังวันพฤหัสสิ้นปีเลขเด่นกำลังวันหกตัว เลขเด่นกำลังวันหกตัวนะ แต่ถ้าใครชอบเลขเจ็ดนะทุกคนนะถ้าใครชอบเลขเจ็ดเนี่ยเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้าเนี่ยตลอดปีเนี่ยออกมาบ่อยมากใช่ไหม เหลืออยู่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่ที่ยังไม่ออก เหลืออยู่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่ที่ยังไม่ออกเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าเลขเจ็ดมันจะมา ปิดท้ายปีนี้ก็เล่นเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่แต่ถ้าเลขตามกำลังวันเลย เลขตามกำลังวันเลยก็คือเจ็ดเจ็ดทุกคน เลขเจ็ดเจ็ด นะ นี่เดี๋ยวเขียนให้ดูก่อนนะ มันเด่นอยู่ทั้งหมดหกตัวนะ อันนี้เด่นสุดหกตัวนี้เด่นสุดทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเด่นมันมีแต่หลักห้าก็ต้องรูดห้างวดนี้รูดห้ากับรูดศูนย์มีเปอร์เซ็นต์เด่นสุดนะตามกำลังเลขวันพฤหัสเพราะฉะนั้นเด่นสุดๆในดึงออกมาจากหนึ่งร้อยตัวให้เหลืออยู่หกตัวก็คือเจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสอง สี่หก เก้าแปดแล้วก็ ห้าสาม แต่คิดว่าตัวนี้น่าจะอั้น ตัวนี้น่าจะอั้น นะตัวนี้น่าจะอั้น ตัวนี้ก็น่าจะอั้น <laughs> นะตัวที่ไม่น่าอั้นก็จะมีอยู่สี่ตัวนี้ นะแต่ถ้าใครหาซื้อได้ก็เสี่ยงโชคไว้เพราะเลขกำลังวันพฤหัสสิ้นปีมันเด่นสุดก็คือเก้าแปดกับสี่หก นะนี่ หกตัวนี้นะอ่านี่คือหลักเด่นนะ เด่นนะเด่นสุดๆล่ะเด่นสุดๆเด่นสุดๆจะเด่นอยู่ที่ห้าศูนย์ ห้าสอง นะครับแล้วก็หกสี่ นี่เด่นสุด เลขสามตัวล่ะ อันนี้เลขสองตัวนะเด่นสุดมีสามชุดนี้นะแต่ถ้าเด่นสุดๆในเลขสามตัวเด่นสุดๆในเลขสามตัวจะมี อ่า มีอยู่สี่ตัวนะสี่ชุดทุกตัว อ่าอีกตัวหนึ่งอีกสองตัว อ่า อีกสองตัวก็คือ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ นี่ เด่นสุดมีแค่นี้เลขสามตัวนะ เลขสามตัวเด่นสุด ก็คือเก้าห้าสองสี่เจ็ดเจ็ดสองห้าศูนย์เจ็ดสี่หก นี่เด่นสุด นะนี่เด่นสุดนะ แต่ถ้ามาเด่นสุดๆในเลข สรุปเลย เลขสรุปเลยแต่ใจอาจารย์อ่ะ ชอบสี่เจ็ดเจ็ด ชอบสี่เจ็ดเจ็ดมากสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยชอบมากทุกคนนะอ่ะสี่เจ็ดก็ได้ลอตเตอรี่มาแล้วหนึ่งใบได้หนึ่งใบทุกคน เกิดได้หกล้านอืม นะแต่ถ้ามาสรุปเด่นสุดๆล่ะเด่นสุดๆเลขสามตัวเด่นสุดๆก็คือ เด่นสุดๆก็คือเจ็ด เจ็ดสี่หก นะ สี่เจ็ดเจ็ด นะแล้วก็ แต่ถ้าแต่ถ้าเอาตามเลขเลขกำลังดวงอาจารย์ใช่ไหมเลขกำลังดวงอาจารย์ที่อาจารย์แบบ คิดว่าแบบตามไม่ไม่ได้เอาตามความรู้สึกชอบ นะก็คือ ตัวนี้อ่า นะ แล้วก็เลขเลขสองตัวเนี่ยเลขสองตัวจะก็คือตัวนี้นะ เก้าแปดมันอั้นทุกคนใจก็อยากเขียนเก้าแปดลงไป นะ ก็เอาใครซื้อได้ก็ซื้อไว้เก้าแปดแต่อาจารย์จะเอาเลขตัวที่เด่นสุดๆมาลง อืม อืม อ่ะ ฟันไปแต่ใจทำไมชอบห้าสามจังเลยห้าสามชอบมากนะ ทุกคนห้าสามเป็นตัวกันนะห้าสามเป็นตัวกัน ห้าสามนี้ซื้อไว้เลยนะ ห้าสามงวดที่แล้วมันออกสามห้าใช่ไหมงวดนี้ทุกคนต้องซื้อห้าสามกันไว้ห้าสามตัวกันไว้ห้าสามตัวกัน ห้าสามอาจารย์ก็เสี่ยงไว้แล้วลอตเตอรี่ห้าสามเสี่ยงไว้แล้วนี่ เด่นสุดๆเม็ดเดียวรับขวัญรับโชคปีใหม่ นะให้ลุ่งห้ามล่วงโชคลาภ สองห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่หก ฟันเน้นๆจัดหนักๆตามกำลัง แล้วแต่คุณชอบเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคให้ทุกคนมีโชคดวงดีมีโชคดวงดีมีโชคดวงดีนะรับทรัพย์รับเงินรับทองดวงชะตาดีมีโชคขอให้ดวงดีใน สิ้นปีนี้ปลดหนี้ปลดสินปีพศหกสิบห้าก็ให้ร่ำรวยมีโชคลาภวันนี้อาจารย์มาสรุปแนวทางเลขโค้งสุดท้ายฟันเน้นๆฟันเม็ดเดียว จัดหนักจัดเต็ม วันนี้สวัสดีครับ รวยๆ